สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการ FPO KM รอบรู้สู่คนคลังค่ะ ดิฉันนางสาวภารดีนาคสายจากกองนโยบายการคลัง ขอนำเสนอเรื่องความเชื่อมโยงระหว่างแผนการคลังระยะปานกลางและงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ถือโอกาสนี้เล่าถึงที่มาของตัวเลขสำคัญที่ปรากฏในโครงสร้างงบประมาณนะคะ ได้แก่วงเงินงบประมาณรายจ่ายและรายรับ ซึ่งประกอบด้วยรายได้และเงินกู้ค่ะ พระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กำหนดให้คณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐต้องจัดทำแผนการคลังระยะปานกลางให้แล้วเสร็จภายใน สาม เดือนนับแต่วันสิ้นสุดปีงบประมาณค่ะ เพื่อใช้เป็นแผนแม่บทสำหรับการวางแผนทางการเงินการคลัง และใช้ประกอบการพิจารณาจัดทำกรอบวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีค่ะ นั่นหมายความว่าทุกวันที่ หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมของทุกปี หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะร่วมกันจัดทำแผนการคลังระยะปานกลางขึ้นมาหนึ่งฉบับ เว้นแต่หากมีเหตุจำเป็นก็อาจพิจารณาจัดทำฉบับทบทวนได้นะคะ และเมื่อคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบแผนดังกล่าวแล้ว สำนักงบประมาณร่วมกับกระทรวงการคลัง สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และธนาคารแห่งประเทศไทย จะร่วมกันประชุม สี่ หน่วยงานเพื่อกำหนดนโยบายงบประมาณประจำปี ประมาณการรายได้ ประมาณการรายจ่าย และกำหนดเป็นวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีเพื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรีค่ะ ซึ่งวงเงินดังกล่าวนะคะ จะเท่ากับกรอบวงเงินตามแผนการคลังระยะปานกลางที่คณะรัฐมนตรีได้ให้ความเห็นชอบไว้ก่อนหน้าค่ะ หลังจากนั้นจะเข้าสู่กระบวนการยื่นคำของบประมาณของหน่วยรับงบประมาณ และเข้าสู่การพิจารณาตามปฏิทินงบประมาณต่อไปค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้เพิ่มเติม สามารถเข้าดูได้ที่เว็บไซต์สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง สำนักงบประมาณ และสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีค่ะ และสำหรับวันนี้ดิฉันนางสาวภารดีนาคสาย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ